ใครที่เข้ามาช่องผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเนาะโอเค ไปดูคลิปไปเลยดีกว่าครับผม ปะ
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้มีผมจูโน่วันนี้ช่องจูโน่ซ่าซ่า Channel เหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมเดิมเลยครับผมที่มีชื่อว่า One Night at Flumpty ภาค 3นั่นเองครับผม วันนี้เราจะมาทำการเล่นคืนที่2ครับผมก็คือคืน Flumpty Night นั่นเองครับผมแล้ววันนี้ถ้าเสียงผมแปลกๆยังไงขออภัยด้วยนะเพราะว่าวันนี้ผมซื้อหูฟังวันนี้คือผมมีหูฟังที่เป็นหูฟังไร้สายแล้วแต่แบตข้างในมันเหมือนมันจะเสื่อมผมเลยต้องไปซื้อสายมาเสียบ <laughs> ใส่ด้วยครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนั้นอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะฮะแล้วก็คลิปนี้มีคำหยาบยังไงขออภัยด้วยนะผมแล้วก็ คลิปนี้เนี่ย ผมจะเล่นแค่2ตาพอนะถ้าตาแรกเล่นไม่ผ่านแล้วตา2เล่นไม่ผ่านก็คือจะทำการจบคลิปก่อนนะผมเพราะว่ามันนานเนาะตาหนึ่งทีเนี่ยโอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผม โอเคซึ่งการเล่นครั้งนี้เนี่ยตัวละครแต่ละตัวจะมีวิธีการรับมือที่ต่างกันนิดหน่อยเลยครับผม คุณจำไหมเซตเดิมได้ไหมอันเนี้ยไอตัวไข่ตรงกลางเนี่ยคือเต้าหู้ตรงนี้ก็คือตัวไฟตรงนี้เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ตรงนี้ท่อเหมือนเดิมเนาะแต่ท่อเนี่ย มันจะมาแบบว่ามาถี่กว่าเดิมคือพอเวลามันขยับมาตรงนี้ปุ๊บ มันเห็นตัวมาจากท่อนี้ปุ๊บต้องรีบไปถ่ายทันทีเลยครับผม แล้วรอบนี้จะไม่มีตัวตลกนะถือว่าปลอดภัยได้ครับผม ตอนนี้ก็ดูไปก่อนแล้วก็ไปแช่อันนี้ก่อนนะผม ชิวๆได้ก่อนนะผม ช่วงแรกๆมันจะยังไม่มาเยอะแต่หลังๆผมบอกเลยมันจะเซอร์ไพรส์มาก ถ้าใครไปดูมาแล้วน่าจะรู้ว่าทำไมผมถึงพูดคำว่าเซอร์ไพรส์ น่าจะ get <laughs> นะครับเพราะว่าหลังๆไม่เชียร์มาก นะผม แล้วคือผมใส่หูฟังเนี่ย ผมใส่หูฟังเนี่ยประสาทการได้ยินของผมเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นเลยทำแบบว่าถ้ามีฉาก jump scare เนี่ยผมจะตกใจง่ายมาก เพราะว่ามันในเนี่ยการรับรู้การได้ยินมันเพิ่มขึ้นไง นะครับผม ตอนนี้ตัวไข่มาอยู่ cam 2มา cam 5แล้วตอนนี้ นะครับผม โอเค ตอนนี้ยังชิวๆว่าผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่มากแต่หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มแบบเริ่มลนลุกลี้ลุกลนแล้ว ตอนผมเล่นผมก็จะลนๆได้แหละครับผมพอมาเยอะเนี่ย นะฮะโอเคไข่ตรงนี้ไม่ยังไม่มาโอเคมาละถ่ายได้โอเค ตัวไฟยังไม่มาโอเคมาไปแช่ให้เต็มก่อน นะหวังว่าจะยังไม่โดน โอเคพอ นี่เห็นตัวไข่ใช่ไหมมันจะมา3 step ครับผมมาจากบ่อเข้าท่อแล้วก็มาในท่อนี้เลยถ้าเราเห็นมันมาจาก cam 7ปุ๊บเรารีบไปถ่ายเลยครับผม นี่ ผ่านมาตีหนึ่งครับผมจะมีห้องเพิ่มเข้ามาคือ B 8A 8B เนาะซึ่งไอ้ 8A 8B เนี่ยจะเป็นห้องที่เป็นประตูซ้ายกับประตูขวาถ้าเราเห็นมันมาประตูทางไหนเราต้องปิดทางนั้นให้ทันนะผม ซึ่งมันจะแบบว่ามันจะเยอะแล้วมันจะทำให้เราลนนะฮะนี่มันมาแล้วนี่ตัวท่อมาแล้วกระตุกกระตุก นี่มาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ถ่าย 8A 8B นะตอนนี้มันมา cam ซ้ายนะผม 8A ตัวไฟบอก stay away ครับผมรอตัวไฟไปแล้วก็ไปแช่ก่อนนะผม แต่ไข่อยู่ cam 2เนาะยังไม่มา cam 5เราเอาแค่ครึ่งหนึ่งพอ โอเค มันมา cam 5แล้วโอเคมันจะไปแล้ว เดี๋ยวเราไปอันนี้ปุ๊บสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ถ่ายเลยเอายังไม่มาโอเค โอ้ยถ่ายฟรีถ่ายฟรีถ่ายฟรีเฮ้ยโอเค นี่มันจะมีการสลับกล้องด้วยผมตอนนี้ 8A ไปอยู่ทางขวาแล้วแสดงว่าตอนนี้มันมาจากทางขวานะผม เดี๋ยวผมไปแช่ให้มันขึ้นสูงๆหน่อยดีกว่า อุณหภูมิจะได้มีดักไว้เยอะๆนะผม พอ โอเค โอเคตอนนี้มันใกล้มาแล้วถ้ามันหายไปจาก 8A นะผมตัวนี้เนี่ยถ้ามันหายไปจากกล้องนี้ปุ๊บแสดงว่ามันมาแล้วแต่มันจะไม่บอกนะว่ามันจะออกจากประตูเมื่อไหร่ครับผม อ่ะตอนนี้มีหลอดเพิ่มเข้ามาอีกหลอดนึงครับผมซึ่งหลอดเนี่ยคือ exposure ครับผม เอ๊ะผมอ่านผิดหรือไงขออภัยด้วยนะฮะ exposure เนี่ยจะเป็นหลอดที่ ไอ้นี่ครับผมถ้าตัวนี้มาเนี่ยเราพยายามต้องถ่ายรูปให้ทันนะผมอ่ะประตูขวามาแล้ว นี่800แล้ว ตอนนี้ผมเหมือนผมจะคาดคะเนตัวอุณหภูมิผิดนะผมขอไปแช่นิดหน่อย นะผม อ่ะ400แล้ว ตัวท่อมาแล้วผมโอเค ไปถ่ายโอเคสวยงามดี200แล้วผม โอเค100แล้ว ประตูมาแล้วก็ โอเคประตูขวาไปแล้วผมตอนนี้ผมต้องไปแช่อุณหภูมิ ต่อเลยครับผม เดี๋ยวเห็นรูปเครื่องหมายสีแดงไหมเครื่องหมายนี้คือมันจะมีตัวแบบตัวไวรัสมาครับผมถ้าตัวไวรัสมาเราต้องรีบปิดให้ทันเนาะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่ไปสนใจอย่างอื่นเนี่ยหลอดไวรัสเต็มปุ๊บมันจะมาทันทีแล้วผม คือเล่นหมดเนี่ยผมกังวลเรื่องเดียวเลยคือเรื่องอุณหภูมิผมกังวลเรื่องอุณหภูมิอย่างเดียวเลยเรื่องอื่นผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ นะผม โอเคมาจากทาง 8B แล้วผมตัวต่อไป ตัวนี้มาอยู่ cam 2 cam 3ขึ้นมาแล้ว Exposure 100 7 6 5 4 3 2 1โอเคเรียบร้อยถ่ายแล้วละ แล้วก็ผ่านไปถึงตี 2ตี 3เนี่ยมันจะเริ่มทำการรวนระบบของเครื่องเราครับผมนี่มันจะทำการรวนระบบแบบว่าระบบไฟระบบเวลาระบบอุณหภูมิแล้วก็ระบบ exposure ครับผมมันจะทำการรวนแล้วก็กล้องด้วย นะผมทำให้เราไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะ คือจำนวนจริงๆอ่ะจำนวนอุณหภูมิเรามีเท่าไหร่แล้วก็อะไรมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผม exposure 400ตอนนี้ประตูมาแล้วถ่ายได้นะผม ท่อยังไม่มา cam แบบบีโอเคท่อมาแล้ว โอ้ยมันต้องดูกล้องก่อนนะผม เห็นเสียงได้ยินเสียงตะกี้ได้ไหมไอ้ตื้อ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  เนี่ยมันเป็นเสียงที่มาจาก cam 9และ cam 10พวกผมก็คือเล่นไปเนี่ยถึงตี 3ปุ๊บ cam 9 cam 10จะมาครับผมซึ่งวิธีการรับมือคือเราต้องคอยปิดประตูที่ cam 10ไม่ให้ไข่มันมาครับผม ถ้าไข่มันมาเข้าไปในห้อง cam 10ได้เนี่ยคือมันจะทำการตัดระบบไฟเราทันทีเลยครับผม นี่คือวิธีการรับมือเนาะ ซึ่งการจะรู้ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนี่ยคือถ้าเราเห็นมันมาอยู่ตรงหน้าประตู cam 10ปุ๊บเรากดปิดไฟได้เลย นี่คือวิธีการรับมือของแต่ละตัวเนาะซึ่งตอนผมบอกผมก็จะลนๆนิดหนึ่งด้วยครับผม ครับผม โอเคมันมาใกล้หน้าแล้ว cam 5มานี่ cam 6เหลือ cam 6ตอนนี้เหลือ100แล้วโอเค ประตูซ้ายประตูขวาไม่มีนะ เอ้ยลืมเอ็กโพชัวร์เฮียลืมเอ็กโพชัว โอเคผมไปดูกล้องนี้ก่อน ตอนนี้ตี 3เนี่ยมันจะเริ่มลนๆนิดหน่อยแล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มมากันเยอะแล้ว โอเคมันมาหน้านี้แล้ว เอ้ยตัวตรงกลางมาโอเคทันอ่ะเห็นในตัวดำไหม ตัวดำเนี่ยผมเห็นหลายคนนะแต่ไม่ค่อยโดนไอตัวดำเท่าไหร่ผมจะบอกผมลองค่าคะแนนดูว่ามันเป็นยังไงคือถ้าเราปิดกล้องตอนตัวดำมันมาเนี่ยเราสมมติเราเปิดกล้องเราไปเจอตัวดำใช่ไหมแล้วเราปิดกล้องมันเกินประมาณ 5-6 ครั้งอ่ะ นั่นแหละเราจะตายครับผมอ่ะมันมานี่แหละปิดไฟเอ้ยเปิดประตูนะครับผม ตอนนี้เพลงมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว โอเคเอ็กโพชัวมาเอ็กโพชัวมาเอ็กโพชัวมา โอเคตัวท่อมาครับผม โอเค จบ หอยเอ้ย เนี่ยผมเล่นหมดเนี่ยผมกังวลอย่างเดียวเลยคือเรื่องอุณหภูมิ ผมจะชอบไปดูอุณหภูมิไม่ทันเนี่ยผมจะตายแล้ว นี่ไง ตอนนี้เราก็ไปแช่อุณหภูมิค้างยาวได้เลยครับผม แล้วก็ผมก็บอกวิธีการรับมือแต่ละตัวไปแล้วเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะฮะมีจังหวะไหนที่ผมเงียบๆก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าต้องใช้สมาธินิดนึง เพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันเล่นยากกว่าด่านแรกเยอะครับผมเพราะว่ามันมีตัวเพิ่มเข้ามาใหม่3ตัว นะผมก็คือไอเอ็กโคชัวแล้วก็ประตูซ้ายประตูขวาแล้วก็ห้องไฟฟ้านี่แหละไอ cam 9 cam 10อ่ะอันนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็ตอนนี้ก็ยังพูดได้อยู่ว่าผมก็คือยังไม่ค่อยลนอะไรมากนะ เฮ้ยอะไรวะ เสียงห้อง 8A 8B มาใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้ว 8A 8B มาแล้วนะฮะจังหวะนี้ cam 2ยังไม่ไปโอเค มา cam 5แล้ว ตัวท่อมา ถ่ายโอเค ไปใช้สักแป๊บหนึ่ง ตัวตรงกลาง ไปแล้ว ตัวหน้าซ้ายมาย้ายมาขวาโอเคไปใช้ต่อ ไม่มีตัวตรงไหนมาใช่ปะ จะได้ไว้เต็มเลยโอเค cam 8อยู่นี่มันอยู่ cam 1 cam 3ตรงนี้ไม่มาโอเค cam 4ไม่มี cam 6แอปโพชัวไม่มาโอเค โอเค 8A ใกล้ 8A ใกล้มาแล้ว เอ็กโพชัวมาแล้วโอเค 8A ย้ายมานี่โอเค cam 2โอเค 8A มาละ ปิดไฟปิดประตูไม่ใช่ปิดไฟ โอเค โอเคตัวด้านซ้ายมีอยู่ รอกล้องมันเต็มก่อน โอเค ปิดตัวนี้ โอเคเอโปโช1,200เราไปแช่ยาวเลย เฮ้ย โหตะกี้ลนมากมา3ตัวพร้อมกัน เสียงอะไรวะ โอเคตอนนี้8เริ่มมาทาง 8A ละ แช่ไฟต่อ แช่ไฟยาวๆเลย 7 6 5 4 3 2 1โอเคประตูซ้ายไม่มีละปิดไป 8A มานี่ โอเคมันหายไปละโอเค ไฟไม่มา โอเค แคม9แคม10มาละ เอโบชัว400ตอนนี้ 8A ท่อมาโอเค 8A มายัง 8A ไฟไปยังไฟไปแล้วโอเคโอ้ยอุณหภูมิเกือบหมดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ เกือบ ครึ่งหนึ่งโอเค มา cam 2โอเค cam 9 cam 10มานี่แล้วโอเค ทอยมา 8A 8B อุณหภูมิ500โอเคไปแช่ให้ยาวเลย โอ้ยลนลนลน โอ้ยตอนนี้ใจเต้นตึกๆครับผม ตัวท่อไม่มาโอเค สลับข้างแล้วโอเค3 2
Easy!
โอเคมาเอ้ย double kill ว่ะสวย double ได้ว่ะดีเลยดีเลย มันย้ายกองละ โอเคมานี่แล้วทีนี้ก็รับมือแค่3ตัวเพราะฉะนั้นไปแช่ได้เลย โอเค พอ เอาไปแช่ให้มันมี อีนี่มาปิดเลเซอร์ดิเออเกือบ โอเคตอนนี้มาจากประตูขวามาแคม2แคม2นี่ ตัวตรงกลางเราปล่อยโอเคมันไปละ แม่งเอ้ยไปแช่อุณหภูมิไม่ได้วะ เชี่ย โอเคท่อมา โอ้ยเอ็กโปชัวเอ็กโปชัววู้ แม่งเอ้ย ไฟไปแล้วไปดูไฟก่อนไปดูไฟก่อน มึง โอเคมานี่ละ โอ้โหเฮีย ตรงกลางไปละ ประตูซ้ายไม่มา ซ้ายมาละโอเค เฮ้ยอุณหภูมิอุณหภูมิโอ้ อีเหี้ยนิดเดียว พอ เอ็กโปชัวมาโอเค โอเค ไปอุณหภูมิก่อน พอ โอเคปิดตรงนี้ตี 5แล้วทุกคนสู้ๆ กูบอกตัวเอง <laughs> ไปอย่างงี้ไม่ไปโอเค4 3 2 1โอเคไม่มีตัวไหนมาปิดไว้ เลเซอร์ไปแล้วปิด เฮ้ยท่อมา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  กลางมาโอเค อุณหภูมิก็หมด โอ้ยมันรวนระบบอีกแล้ว ผมเกลียดระบบการรวนระบบชิบหายเลยแม่ง ท่อไม่มามันอยู่แคมนี้โอเค ไปใช้ได้ พอโอเค ท่อไม่มาโอเค9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค ท่อนี้ มันย้ายมาคันนี้โอเค Yes ผ่านว่ะ โอเค พอผ่านเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก 5 AM เป็นคำว่า Salami นะ โอ้ยนึกว่าจะตายหายอีกรอบซะแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมมองแต่อุณหภูมิอย่างเดียวเลยอะ <laughs> ตอนอุณหภูมิเกือบหมดนี่ใจหายเลยเชี่ยอุณหภูมิจะหมด นะผม โอเค โอ้ ก็เนี่ยแหละครับคือคืน2นะผม มันจะมาหน้านี้แล้วก็จะ นี่ Starring Birthday Boy Blamp นี่ <laughs> ก็จะมีบอก แต่ละตัวเนาะ The Red Man Grumpus the Cow อะไรอย่างงี้ The Bra The Bravo The Bravo อะไรอย่างงี้ Golden Flumpty นะ The Eye Sir แล้วก็ and Flumpty Bumpy นะครับผม นั่นนะ ขออภัยด้วยครับผม The Alien ทีนี้เนี่ยถ้าเราเล่นจบเนี่ยมันจะปลดล็อกคืน3ก็คือ Hard Boiled Mode ครับผมซึ่งโหมดเนี่ย ผมยังไม่เล่นผมเล่นแล้วนะแต่ผมยังเล่นไม่ผ่านเพราะว่ามันยากมาก นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูว่าผมว่าจะผ่านไหม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม